สวัสดีค่ะ พบกับพี่ Nui กันอีกแล้วนะคะ และวันนี้เนี่ยเป็นคำถามจากน้องดารวันค่ะ ดารวันเขาถามมาสั้นๆนะคะว่า too so very มันแตกต่างกันอย่างไรคะ ตั้งแต่เพลง too much so much very much ของพี่เบิร์ดออกมานะคะ มีคำถามนี้มาเยอะแยะเลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยพี่เบิร์ดเขาก็มีแปลให้ด้วยนะคะ เขาร้องว่า loving you too much so much very much อย่างนี้นะคะ มีการแปลว่ารักเธอมากเกินมากไปมากมากมากมายจำได้ไหมคะ เราก็จะเห็นว่า too เนี่ยนะคะ มันจะแปลว่ามากเกินค่ะ so นะคะมากไปหรือมากจัง และ very เนี่ยก็คือมากมายค่ะ แต่ถ้าเป็นพี่ Nui แล้วนะคะ นอกจากดูความหมายเนี่ยต้องมาดูไวยากรณ์กันด้วยค่ะ ดูคำแรกก่อนเลยนะคะ too เนี่ยมีความหมายว่าเกินพอดีค่ะ เช่น I am too tired to do my homework ก็จะแปลว่าฉันเหนื่อยเกินกว่าที่ฉันจะทำการบ้านได้นี่เป็นข้อแก้ตัวนะคะ สังเกตค่ะว่า too นะคะ too เนี่ยจะใช้คู่กับ too อีกตัวหนึ่งค่ะ too จุด too เนี่ยมันจะแปลว่ามากเกินกว่าที่จะทำอะไรบางอย่างค่ะ ตัวอย่างเช่น I love you too much to lose you ฉันรักเธอมากเกินกว่าที่จะสูญเสียเธอไปได้ค่ะ ส่วน so นะคะแปลว่ามากไปมากจัง มันจะภาษาอังกฤษแบบที่ไม่เป็นทางการค่ะ ตัวอย่างเช่น he is so handsome เขาหล่อจังนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่น้องๆอยากจะยกระดับภาษาให้มันเป็นทางการค่ะ มันต้องใช้โครงสร้าง so จุด that นะคะ นี่เป็นภาษาเขียนค่ะ แปลว่ามากจนกระทั่ง ตัวอย่างนะคะ I love you so much that I cannot lose you ฉันรักเธอมากจนกระทั่งฉันไม่สามารถสูญเสียเธอไปได้ค่ะจำไว้นะคะ so ที่แปลว่ามากเนี่ยใช้บวก adjective หรือว่า adverb ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น such นะคะ เราจะใช้บวกคำนามค่ะ ตัวอย่างเช่น you are such a beautiful girl คุณเป็นผู้หญิงที่สวยจัง girl เนี่ยเป็นคำนามนะคะ มาถึงตัวสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นก็คือคำว่า very very เนี่ยแปลว่ามากนะคะ ใช้ในภาษาเขียนหรือว่าภาษาพูดก็ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น you are very handsome คุณหล่อมากนะคะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ so แทนได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่า so เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษแบบที่ไม่เป็นทางการนะคะ อีกประโยคนึงค่ะ I don't want to lose you because I love you very much ฉันเนี่ยไม่ต้องการจะเสียคุณไปเพราะฉันรักคุณมากค่ะ สรุปนะคะจากเพลงของพี่เบิร์ดค่ะ เราก็ได้ว่า too เนี่ยนะคะมันแปลว่ามากเกินไปค่ะ มักจะใช้ในโครงสร้าง too จุด too ก็คือมากเกินกว่าที่จะทำอะไรบางอย่างค่ะคำต่อมานะคะก็คือ so ค่ะ so เนี่ยมากเหมือนกัน แต่ใช้ในภาษาพูดนะคะไม่เป็นทางการค่ะ ถ้าจะเป็นภาษาเขียนเนี่ยเราต้องลงโครงสร้าง so จุด that หมายถึงมากจนกระทั่งนะคะ และตัวสุดท้ายค่ะ very อันนี้คุ้นเคยกันดีนะคะ แปลว่ามาก ใช้ได้ทั้งภาษาพูดแล้วก็ภาษาเขียนเลยค่ะ เจ้าของคำถามค่ะ คือน้องดารวันทับทิมอ่อนนะคะ รับหนังสือจากพี่ Nui ไปเลยค่ะ1เล่มนะคะ และถ้าใครมีคำถามภาษาอังกฤษดีๆแบบนี้ค่ะ ก็นึกถึงอีเมลนะคะ englishbreakfast@thaipbs.or.th นะคะ หรือว่าจะสมัครเป็นเพื่อนกันผ่านทาง Facebook ก็ได้ค่ะ ที่ www.facebook.com/ebgang นะคะ มีคำถามภาษาอังกฤษค่ะ ก็นึกถึงพี่ Nui ที่นี่ได้เลยนะคะ English Breakfast ค่ะ บ๊ายบายค่ะ